สวัสดีนักศึกษาคณะศิลปะประยุกต์นะครับ ซึ่งวินี้ตามที่บอกไว้ก็คือเราจะมาดูในเรื่องของการ ออกแบบโบรชัวร์ในโปรแกรม InDesign ซึ่งเราจะออกแบบโบรชัวร์ได้นั้นเราต้องรู้อยู่ 2-3 อย่างด้วยกันก็คืออันดับแรกนะครับ ก็คือ ขนาดของโบรชัวร์ ซึ่งขนาดของโบรชัวร์ทั่วไปที่เราเห็น ในขนาด มาตรฐานก็คือตัวขนาด A4 นะครับ ก็คือ 21 คูณ 29.7 เซนติเมตร และ ลักษณะที่เห็นและพบได้บ่อยที่สุดก็คือโบรชัวร์ที่เป็นลักษณะของ 3 พับ นะครับ โบรชัวร์ที่เป็น 3 พับจะเห็นบ่อยมากนะครับ และโบรชัวร์ที่เป็นพวก 4 พับ 6 พับก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ ขึ้นอยู่กับเรื่องของงบประมาณและความสามารถในการออกแบบว่า หรือ เนื้อหาว่าเนื้อหามีจำนวนเยอะมากเท่าไหร่ แต่ ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็คือนะครับ ลักษณะการพับของโบรชัวร์นะครับ ลักษณะการพับของโบรชัวร์ซึ่ง มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แต่ ตัวนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ จะมีลักษณะเหมือนแอคคอเดียนคือตัว W นะครับ T4 ก็คือตัวลักษณะของ3พับที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ right angle ก็คือพับครึ่ง half กับพับครึ่ง แต่มันจะสังเกตดีๆว่ามันจะพับครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดูไปว่าลักษณะของตัวอย่างทั่วไปของโบชัวร์เนี่ย มีประมาณนี้ แต่ที่ใช้บ่อยก็คือโบชัวร์ที่เป็น3พับ นะครับ กลับมาที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ การ มาดูตัวอย่างของตัวโบชัวร์ที่เป็น3พับก่อนละกันนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษของโบชัวร์ที่เป็น3พับนะครับ สังเกตดีๆว่า มันจะมีหน้าปก ดูตัวบนนะครับ ดูตัวบน มันจะมีหน้าปกจะอยู่ ฝั่ง ขวามือ สุดนะครับ ช่องแรก โดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าหลัง เวลาพับนะครับ แล้วก็มาที่ด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นด้านในของโบชัวร์ทั้งหมดนะครับ ในกรอบนี้ ลักษณะของกรอบนี้จะเป็นโบชัวร์ที่เป็นด้านในทั้งหมดนะครับ มาดูตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโบชัวร์3พับเหมือนกัน สังเกตดูที่ดีไซน์นะครับ สังเกตดูที่ดีไซน์ว่า เขาจัดในลักษณะไหนได้บ้าง แล้วก็ลักษณะการจัดองค์ประกอบเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโบชัวร์1 2 3 4 4พับนะครับ เป็นโบชัวร์ที่เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรม นะครับ กลับมาดู มีอะไรบ้างเอ่ย ตัวนี้จะเป็นแคตตาล็อกนะครับ แคตตาล็อก ซึ่งตัวนี้จะเป็น ไซส์พิเศษ ซึ่ง พอบอกว่าการทำแคตตาล็อกมันโคตรยากเลยนะครับ กว่าจะจัดให้มันลงตัวและทั้ง ตัวอักษรภาพ การตรวจสอบคำถูกคำผิดตัวอักษรต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ให้ถูกนะครับ สมัยเคยทำงานในโรงพิมพ์นั่งทำแคตตาล็อกนี่แหละ ประมาณใช้เวลา 18 ชั่วโมงต่อกันนะครับทำเช้าแล้วก็ถึงเช้าอีกวันหนึ่งแล้วก็ส่งงาน นะครับ สุดยอดมาก ตัวนี้ก็จะเป็นโบชัวร์ลักษณะของ 2 พับนะครับ เป็น A4 พับครึ่ง ตัวนี้จะเป็น 3 พับ ดูดีไซน์ดีๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปกตัวของลักษณะของโบชัวร์ไม่ใช่โบชัวร์ของแคตตาล็อกนะครับแคตตาล็อกสินค้า ตัวนี้จะเป็นโบชัวร์นะครับ สังเกตดีๆว่าการจัดองค์ประกอบ นะครับ เรียบง่ายดูหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของการขายไปแล้วนะครับ ก็สามารถดีไซน์ให้มันน่าสนใจ นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำในเรื่องของ ตัวโบชัวร์ก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะขั้นตอนในการสร้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง